พระทรงเป็นหลักใจไทยทั้งชาติ พระเปรื่องปราชญ์ภูบดินทร์ปิ่นสยาม พระปณิธานหาญกล้าสง่างาม พระเรืองนามขวัญพสกปรกธานี เฉลิมพระเกียรติพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ไทยถ้วนทั่วเทิดพระองค์ทรงสุขศรี เฉลิมพระชนราชแซ่ซ้องสดุดี ปิ่นจักรียืนยงอยู่คู่ไทยเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุภกิจจันทรวิทย์ ผู้อำนวยการศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถสกลนคร พร้อมข้าราชการและเจ้าหน้าที่